เรียนเชิญร่วมบุญ บูชาวัตถุมงคล เจ้าคุณสุนทร วัดท่าพระเจริญพรต จังหวัดนครสวรรค์ เหรียญเสมา รุ่นไตรมาส64 รุ่นแรก เหรียญเสมาทรงอมตะ พิมพ์เต็มองค์ และพิมพ์ครึ่งองค์ หลากหลายรายการให้บูชา เหรียญสวย คมชัดทุกมิติ สุดยอดของศิลปะ เน้นความคมชัดของลายกนกไทย ปลุกเสกพิธีไตรมาส เหรียญเสมาไตรมาส64 ควรมีไว้บูชา ส่งเสริมดวง กิจการงานค้าขายเป็นสิริมงคลแด่ชีวิต วัตถุประสงค์การจัดสร้าง นำเงินถวายท่านเจ้าอาวาสวัดท่าพระเจริญพรต เพื่อสาธารณประโยชน์ของทางวัด